เอาละค่ะมาแล้วกับช่วงนี้ของเราเช่นเคยเอ้ยสลับข้างเพราะเราต้องทำท่ากันกับ
ครับผม ใช่แล้ว อ๋อ
KPN Live สด
สดแสบซีดติดขอบจอโอเค
แซ่บซีดติดขอบจอ สุดยอดจริง
ถ้าเฟเวอร์ฮะชนะตรงท่าอะไรนี่แหละ
คือพี่จะถามว่าเฮ้ยน้องไหนอะทีมสีน้ำเงินของน้องที่จะมาโชว์พี่ยังไม่เห็นเลย
ครับ โอเคตอนนี้เขามายืน standby รออยู่แล้วนะครับเขาเป็นแชมป์ KPN Award ครั้งที่2นะครับผมเข้ามาพร้อมหน้าตาอันหล่อเหลา
เฮ้ย
และลีลาอันเด็ดขาด
ว้าย
และสเต็ปถือว่าขั้นเทพเลยทีเดียว
จริงอะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกู๊ด KPN กันเลยครับ
ไปเลย
Let's go. Yeah. What's up? ขี้อยากเรื่องความรักปะอกหักไม่ใช่เรื่องหลักจัดให้ฉันสักที ขี้ใครมันด้วยนิดหน่อยก็สิ่งที่ใจชอบปล่อยจัดให้ฉันทั้งปี ความเหงาไม่เคยเข้าใครออกใครหัวใจมันยังไม่เคยรักดี ปล่อยให้ลอยล่องไป หาใครสักคนไม่มีฉันเลยยินดีจะ request ไป ใครน่ารักเข้ามาหักอกได้ก็ยอมใจง่ายหาคนทำให้หักยังไม่มีใครน่ารักเข้ามาหักอกได้ก็ใจมันว่างมาก ถ้าเป็นเธอที่ยอมให้ฟรีช่วยมาหักอกทีก็เธอเข้ามาที่จ้าก็จะไม่ยอมลดละก็ใจยังมีภาระช่วยมาหักอกฉันทีก็เธอเข้ามาที่จ้าก็จะไม่ยอมลดละก็ใจยังมีภาระช่วยมาหักอกฉันที ทิ้งไปจะตายยังหายใจได้สบายได้รักใครสักคนอ่ะ Make me feel alright การได้รักใครสักคนขอเชิญพิธีกรครับความเหงาไม่เคยเข้าใครออกใครหัวใจมันยังไม่เคยรักดี ปล่อยให้ลอยล่องไปหาใครสักคนไม่มีฉันเลยยินดีจะ request สีน้ำเงินมาใครน่ารักเข้ามาหักอกได้ก็ใจง่ายหาคนทำให้หักยังไม่มีใครน่ารักเข้ามาหักอกได้ใจมันว่างมาก ถ้าเป็นเธอที่ ยอมให้ฟรีช่วยมา นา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  แค่เธอเข้ามาสิจ้ะก็จะไม่ยอมลดละก็ใจยังมีภาระช่วยมาหักอกฉันทีแค่เธอเข้ามาสิจ้ะก็จะไม่ยอมลดละก็ใจยังมีภาระช่วยมาหักอกฉันทีใครน่ารักเข้ามาหักอกได้ก็ยอมเข้าใจง่ายหาคนทำไม่หายังไม่มีใครน่ารักเข้ามาหักอกได้ก็ใจมันว่างมากถ้าเป็นเธอที่ยอมให้ฟรีนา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 ช่วยมาหักอกฉันที
ขอเสียงตบมือให้กับกู๊ดชยพลตันหการหน่อยครับ
สด แสบ ซี๊ดจริงๆอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เมื่อกี้นั่งฟังจะบอกว่าเพลงนี้กล้วยเยอะมาก จริงๆบาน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 า
อะไร ไม่มี
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กล้วยไม่ใช่กล้วยครับ
เป็นการแบบเอื้อนไปเรื่อยๆอะไรอย่างนั้นอ๋อ
ไว้ ไม่ใช่บานาน่า
อ๋อ
โอเค
ถ้าไม่แก้นี่ไม่ฮาเลย โอเค
ครับ
ให้เขาเรียกว่ากูดอัปเดตผลงานนิดนึง ตอนนี้น้องทำอะไรอยู่มีซิงเกิลอะไรออกมาบ้างเอ่ย
ครับ ก็ตอนนี้กู๊ดโสดนะครับ แล้วก็
ใช่ครับไม่ใช่สถานะฮะ
เดี๋ยว
ผลงานทำอะไรบ้างผลงานอะไรบ้าง
ก็มีซิงเกิลครับสองเพลงครับ บทพิสูจน์รักแท้แล้วก็นิยายเรื่องนี้ไม่มีนางเอกครับวันนี้มีแฟนคลับมาด้วยอุ่น
เฮ้ยจะบอกว่าสุดยอด
เลย
แน่นอนมากเลยจริงๆ นางหนีแฟนหนีสามงสามีนะคะมาหากู๊ดเลยทีเดียว
ครับผม
อ่ะก็มี2ซิงเกิลแล้วซิงเกิลนี้ล่ะ
ก็
บานาน่าของน้อง
บานาน่า
เออ
เพลงนี้เป็นของรุ่นพี่สีน้ำเงินอีกคนนึงซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปในการเต้น
เฮ้ย
นั่นก็คือไต้ฝุ่น KPN กับเพลงคนน่ารักหักอกได้
วันนี้นำเพลงเขามาร้องมาโชว์สเต็ปนิดนึง
ใช่ครับ
นี่ขอถามหน่อยเรา
ว่า
พิสูจน์หน่อยว่าสีน้ำเงินเนี่ยในความคิดของกูแล้วเนี่ยก็คือจะเน้นหน้าตาและบุคลิกภาพคิดว่ามันสำคัญยังไงกับการเป็นนักร้องครับ
อ่าฮะ
คำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ดีมากๆครับคือกู๊ดเนี่ย
ดีค่ะน้อง
ก็ดีแล้ว
คำถาม
ใช่ขอบคุณสำหรับคำถามคือกู๊ดคิดว่าสมัยเนี้ย
อ่าฮะ
นักร้องปัจจุบันเนี่ยเราจะมีเสียงอย่างเดียวไม่ได้
เออเออเออ
เราจะต้องมีหน้าตาและลีลาเป็นส่วนประกอบ เพราะว่าเรามีอีเวนต์เรามีคอนเสิร์ตเรามีอะไรโชว์เนี่ยเยอะ
เออเออ
การที่เรามีภาพลักษณ์ที่ดีมันคือสิ่งแรกที่เราจะสร้างความประทับใจหรือเขาเรียกว่าอะไรนะ first impression ให้กับคนดูได้
กูเลยคิดว่ามันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ แต่ไม่ใช่ว่าร้องเพลงไม่ดีเลยก็เป็นนักร้องนะ
ก็ไม่ได้นะก็ต้องร้องเพลง
ก็มันก็ต้อง
เข้าใจ
ได้ด้วยเหมือนกัน
ถัวๆกันไปใช่
ค่ะ
ใช่
ครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้ถามหน่อยอย่างนี้ถ้าแบบว่าเราเป็นฝั่งสีน้ำเงินใช่ไหมเน้นหน้าตาเคยมีใครแบบพูดหมิ่นประมาทสบประมาทขับรถประมาทไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ไม่มี
แบบดูถูกเราบ้างไหมว่าเฮ้ยก็แค่หน้าตาลีลาก็งั้นๆแบบว่าเสียงร้องยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยมีไหมมีไหม
ครับ ก็1 ปีที่ผ่านมายังไม่มีนะครับที่ไม่เคยฟังตรงๆ
อืม เออ
แต่ว่า
ค่ะ
ลับหลังเนี่ยไม่รู้ <laughs> ลับหลังไม่รู้เพราะเราก็ไม่กล้าไปอ่าน
รับหลังก็คือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แต่ก็กูคิดว่าไม่น่าจะมีอ่ะเพราะว่าสังคมไทยตอนนี้เปิดมากขึ้น
อ่ะฮะ
แล้วก็
อ่ะฮะ
อือฮึ
คนไทยเรายอมรับอะไรได้มากขึ้น และกูต้องบอกเลยว่าเวที
อ่ะ
KPN เนี่ยปีกู๊ดก็คือได้คะแนนมาจากการโหวต
อ๋อ
ครับ
และการที่เราสีน้ำเงินที่เป็นฝ่ายหน้าตาเนี่ยได้รับ
อ่าฮะ
อ่ะฮะ
คะแนนโหวตสูงสุดก็แสดงว่า
และชนะก็คือว่าคนเขายอมรับเรา
ถูกต้อง
คนก็ชอบไปที่หน้าตาล้วน
นั่นคือคนไทยทั้งประเทศและรวมถึง
แน่นอน
ๆจริง
ครอบครัวของผมด้วยที่โหวตกันมาเยอะมากนะ
โอเค
อ่ะก็นั่งยันยืนยันนอนยันขนาดนี้แล้วก็ต้องเขาเรียกว่ายกให้ละกันสำหรับทีม
ครับ
ครับ
น้ำเงินแต่อย่าเพิ่งแน่นอนใจไปเพราะทีมแดงเจ้เนี่ยเลี้ยงด้วยอาหารมังสวิรัติ
มาแล้ว โอเค
รับรองว่าพลังมาเต็มแน่ๆ
โอ้อยาก
ได้
งั้นเจอกัน
ดูอยากดู
เบรกหน้าใช่ไหม
ช่วงหน้าละกันว่าทีมสีแดงของเราจะสดจะแบบว่าร้องฮูฮูขนาดไหนนะคะกับ
โอเคครับ
KPN Live สดแซ่บซี๊ดติดขอบจอค่ะเจอกัน
สด ซี ด